ค่ะ วันนี้เราจะแกงเขียวหวานไก่ฟักนะคะ เดี๋ยวเราใส่หัวกะทิลงไปก่อนค่ะ ค่ะ พอกะทิเดือดเราก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เราจะผสมพริกแกงเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ค่ะ พอพริกแกงหอมดีแล้วเราก็ใส่ไก่ค่ะ วันนี้เราใช้อกไก่นะคะ ครึ่งกิโล พอไก่สุกแล้วเราก็ปรุงด้วยเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ ครึ่งช้อนชา ค่ะ น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปเนี่ยค่ะ ค่ะ พอน้ำแกงเดือดอีกรอบเราก็นำฟัก ที่เราหั่นแล้วล้างไว้นะคะ มาใส่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะเติมน้ำให้พอดีนะคะ ให้พอดีกับเนื้อผักกับไก่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสอีก1ช้อนชานะคะ พอเรากะว่าฟักสุกดีแล้วเราก็ใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดงลงไปนะคะ 3 เม็ดค่ะเนี่ย โหระพาค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขียวหวานไก่ใส่ฟักค่ะ